สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูการ์ตูนอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่องของ 1 สัปดาห์ มี 7 วัน เย้ เราไปดูกันดีกว่าค่ะว่าใน 1 สัปดาห์นั้นมีวันอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ
Day.
วัน
Sunday.
วันอาทิตย์ สีแดง
Monday.
วันจันทร์ สีเหลือง
Tuesday.
วันอังคาร สีชมพู
Wednesday.
วันพุธ สีเขียว
Thursday.
วันพฤหัสบดี สีส้ม
Friday.
วันศุกร์ สีฟ้า
Saturday.
วันเสาร์ สีม่วง ทบทวนกันอีกครั้งนะคะ
Day.
วัน
Sunday.
วันอาทิตย์ สีแดง
Monday.
วันจันทร์ สีเหลือง
Tuesday.
วันอังคาร สีชมพู
Wednesday.
วันพุธ สีเขียว
Thursday.
วันพฤหัสบดี สีส้ม
Friday.
วันศุกร์ สีฟ้า
Saturday.
วันเสาร์ สีม่วง เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ จำได้หรือยังคะว่า 1 สัปดาห์มีกี่วันและมีอะไรบ้าง เด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนบ่อยๆนะคะ เด็กๆจะได้จำได้ วันนี้คุณครูการ์ตูนไปก่อนนะคะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะ อยากให้คุณครูการ์ตูนทำเรื่องอะไร คอมเมนต์ใต้คลิปข้างล่าง และอย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้คุณครูการ์ตูนด้วยนะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ